เฮ้ย lucky spin มาปลอบใจ เฮ้ยโหไอ้นี่นี่ว่าตาคิมุระนี่ว่า มานานๆทีจะ จริงจัง ต้องจริงจังละ ถอดเสื้อขั้น3ไม่อ่านแชทด้วย อุ้ย อุ้ย หลบคืน อุ้ยยังจะถึงอีก เฮ้ย โอ้โหจะจบสวยอยู่แล้ว เอาเฮ้ย นึกว่ามันเป็นไอ้ skill charge โอ้โหเวรกรรมโอ้โห นึกว่ามันใช้ชาร์จมันคือไอ้นี่นี่หว่าไอ้โจนี่หว่า โอ้โหไอ้โจนี่แท้บักโจ โอ้ ไม่อันนี้น้องเบนซ์คุณคิมุระเขา นานๆทีจะมาเจอทีเราต้องให้เกียรติครับเล่นแบบเต็มฝีมือ เฮ้ยโอ้โหผิดจังหวะนิดเดียว โอ้ยโอ้ย โอ้ยกาแตก โอ้ยโอ้ย โอ้โหเฮ้ยกาแตกสองรอบโอ้ย โอ้ยเอ้ยมันหลบไม่ได้ ออก backdash ไม่ได้โอ้ backdash ไม่ได้แล้วเกี่ยวอะไรหลบข้างวะ โอ้ไม่น่าเลย พอพอพออยากคุกวงใน โอ้คือลืมไป backdash ไม่ได้โอ้ย โอ้โหมัดหลอกมาอีก โอ้โหแม่งกาแตกแล้วแตกอีกโมโหแล้วเว้ยเฮ้ย โมโหแล้วเปิดฮาคิ โมโหแล้วโมโหแล้ว นี่แน่ นี่แน่โมโหแล้วโมโหแล้ว นี่แน่ คุณคิมูระ <laughs> คลานคลาน เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยขออีกสักยกหนึ่ง 3-0 โอ๊ยโอ้โหมันงอกขึ้นมาใกล้ๆเลยว่ะ โอ้ยไม่ถึง เฮ้ย เฮ้ยโหต่อยช้าไปนิดเดียว โอ้ยนี่ก็หลบเก่งเกิน โอ้โหเต็มหน้าอีกแล้ว มาโจให้ tier C พอ ผมว่าจริงๆมันมีความหลากหลายในการเล่นแต่มันแค่เล่นยาก หมัดมันดีอยู่นะ เล่นทีครั้งก็ปวดหัวทุกที โอ้ 3-1 โอ้ยแล้วก็เกรดไม่ค่อยจะขึ้นด้วย โอ้โหไอ้นี่ก็หลอกเก่ง โอ้โหหลบไม่ทัน โอ้ โอ้เฮ้ยทำไมกาดมันแตกง่ายจังวะ โอ้โห มันสะอึกด้วย เฮ้ย โหตั้งแต่เล่นไอ้โจมานี่ไอ้ตัวนี้มันโหดสุดเลยเนี่ยไอ้โจตัวนี้เนี่ย โอ้โหดูแม่งเอ้ย น้องมิวว่าดุแล้วไอ้ตัวนี้แม่ง ดุกว่า มันอาจจะไม่เก่งเท่าแต่มันดุ ปิดไฟปะทะปิดไฟ นี่แน่นี่ปิดซับปิดซ้อน เอาดิเอาดิ ปิดไฟปะทะปิดไฟว่ะเอาไฟยังไม่เปิด นี่แน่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 ปิดไฟปะทะปิดไฟ เรียบร้อย มา อุ๊ย ไกลเถอะวะ โอ้ โหพลาดทีไรเจอมุดทุกที โอ้ย โดนหมัดหลอก โอ้ยเกือบต่อยไม่ทัน เฮ้ยทำไมโจมันต่อยหมัดขวาก่อนวะเนี่ย โอ้โห เอ้ย มันต่อยหมัดขวามันก็ต่อยหมัดซ้ายเหรอไม่เคยจะจำหมัดเลย โอ้โหนี่ไงไม่เคยจะจำหมัดแต่ก็ต่อยมันทุกที ไอโจ เฮ้ยโหคิมุระมันต้องไปฝึกมาแน่เลยมันโหดขนาดเนี้ยถ้ามันไม่ฝึกนี่มันไม่น่าจะโหดโอ้โหเอ้ยลืมดู โอ้ เลือดยังไม่ขิดนี่หว่า คิมุระต้องไปแอบฝึกมาแน่เลยวะเนี่ย ว่าเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเอาดิปิดไฟปะทะปิดไฟ เอาเฮ้ยปิดไฟมันดีกว่าว่ะของเราปิดไฟแล้วโดนต่อยแล้วมันหายว่ะ ไฟเปิดว่ะ <laughs> ปิดไฟปิดไฟปะทะปิดไฟ เอา ไม่มีลุกขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมไอ้โจเนี่ย ไอ้โจ ล้มแล้วคราวนี้ล้มยาวเลยใช่ไหม เฮ้ยมันยังคิดจะชนะอีกว่ะเฮ้ย ไม่แน่หรอกมันเกิดมันมีอันติแบบ ปิดท้ายอะไรเงี้ย แบบอันติแบบลุงอ่ะที่เขาบอกมาอันติลับอ่ะไม่ได้ไม่ได้ประมาทไม่ได้ว่ะ ประมาทไม่ได้ เดี๋ยวเผื่อมันมีอันติลงอันติลับขึ้นมาเดี๋ยวเราจะซวย เราต้องรีบเก็บมันก่อน ที่เราจะเอาซวยแล้ว นั่นไงว่าแล้ว มันต้องมีอันติลับแน่ๆเลยโอ้ยซวยแล้วเฮ้ยไม่นะ ไม่นะ แตกโอ้ยเข้าคางโอ้ยโหโดนกระทืบ เฮ้ยอดทนไว้ลูกพ่ออดทนไว้ยังอึดอยู่เอ้ยเจนเลือดก่อนเจนเลือดก่อนเอ้ยอย่าเอาดิ มา นี่แน่นี่แน่เอาเรื่อง <laughs> โอ้โห ว่าแล้วสังหรณ์ใจแปลกๆดีว่าเลือดเรายังเต็มหลอดอยู่ ไม่งั้นน่ะสู่ขิดแน่นอน เกือบละเกือบละ เกือบขิด โอ้โห ตอนแรกประมาทนะเพราะว่าเห็นคิมูระมันไม่ได้เล่นนานใช่ไหม ผมเมื่อกะว่ามันคงเล่นโจไม่ค่อยเก่งหรอกมั้งเพราะมันตัวใหม่เพิ่งมาที่ไหนได้มัน โหดที่สุดในบรรดาที่เจอมาเลยเนี่ย